ครับสบายสบายผู้อีสานสวัสดีครับ บรรยากาศครับมื้อนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ของหน้าไอ้จอนนี่เฮาครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับพี่น้อง คนหลายเป็นแต่คนหลายอยู่ครับมื้อนี้ ครับ
เดี๋ยวไอ้คนที่อยากไปทำงานทางไฟกันเข้าถึงนะครับเดี๋ยวผมมาเอากล่องไปเดี๋ยวมาเอากล่องไปอยู่กันเมื่อคืน
ชมบรรยากาศครับมื้อนี้ <coughs> ทุ่งนาไอ้จอนนี่เฮาครับ ครับ คุณโจครับ
ยาดาคอนคอน เห็นว่าจะจอดอยู่หน้าร้านบูเข้าไปในร้านเพื่อนนั่น
ครับ วัดโจวัดโจครับ
พ่อแม่โอ้ยพ่อแม่แม่นี่เลย
ครับร้านค้าหลายครับมื้อนี้ ร้านค้าก็หลายครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ไปมาเที่ยวการเที่ยวงานมื้อนี้ครับผมครับ สุดยอดร่างการครับมื้อนี้ นี่ครับ โรตีโรตี โตเกียวครับโตเกียว อันโตเกียวก็มี ชมบรรยากาศครับมันครับ ตรงหน้าไอ้จอนนี่เฮาครับ กับสาวหน่อยเพชรบ้านแพง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับทางเขางาน เวทีอยู่ในครับ ครับพี่น้อง นะครับทางเขา นี่ครับ ก็ชมบรรยากาศครับ ครับพี่น้อง เบื้องภายในรอบนอกก่อนครับ ครับ ร้านค้าร้านขายก็หลายครับ เรียงกันหลัดฟาดเลย ยัง ควันทะลัก ครับ บรรยากาศงานครับมื้อนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง อลังการครับมื้อนี้ ลงทุ่งนาจอนนี่มือปราบเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม นี่สวัสดีครับ